ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมทวีศักดิ์อ่องเภานะครับทีมงานจากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนล นะครับวันนี้ได้เดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เกษตรกรนะครับได้นำสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์เรามาใช้มาใช้นะครับแล้วก็มาเรามาติดตามตรงนี้นะครับเกี่ยวกับนาข้าวเดี๋ยวเรามาพบกับท่านเกษตรกรโดยตรงเลยครับสวัสดีครับผม
อันนี้ค่ะ
ชื่อพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชื่อแกะจ้ะ
เสียงดัง
พี่แกะนะครับชื่อ
แกะปันทวายนามสกุลปันทวายค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่เขาลวกอำเภอตะพานหิน
ครับ
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งทับหนึ่ง
ครับ
หมู่ห้า
ครับอำเภอตะพานหิน
จ้ะ
จังหวัดพิจิตร
จ้ะ
นะครับพี่วันนี้เราได้เดินทางมาที่แปลงนาข้าวนะฮะที่สวยมากเลยนะครับโอ้โหรวงย้อยเลยที่เอานำสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์มาใช้
จ้ะ
อ่าใช้สูตรไหนครับพี่
สุดสอง
สูตรสองนี่นะ
จ้ะ
อ่าแล้วพี่รู้จักได้ยังไงครับ
รู้จักกับตาดม
ตาดม
<laughs> ตาดมแนะนำ
ไหนพี่ดม
<laughs>
อ๋อพี่ดมพี่พี่อุดมใช่ไหม
ครับผม
อ่าชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ชื่อณัฐวัฒน์จันทโสมครับ
อ๋อคุณณัฐวัฒน์จันทโสม
ชื่อเล่น อุดมครับ
อ๋อพี่แนะนำให้เขามาใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์
ครับผม คือใช้แล้วมัน ดูดีมากครับ ดีมากคือมันก็ต้องเอามาให้ให้ญาติๆใช้
อ่า คือพี่ไปรู้จักกับสินค้ามาแล้ว
ครับผม
คนอื่นใช้แล้วเห็นมันดี
ครับครับ
เลยเอามาแนะนำให้ญาติใช้
ครับให้ญาติใช้หลานหลานเขาเนี่ยครับ
เป็นหลานใช่ไหมเนี่ยอ่า
จ้าหลาน
หลานสาวครับ
อ่าหลานสาวเนาะ
ครับผม
ครั้งแรกเชื่อไหมครับพี่
เชื่อค่ะ
เหรอโอ้ใจง่ายเนาะ
<laughs> เชื่อเพราะเพราะมันมองแล้วมันดีกว่าทุกปีอ่ะ
เชื่อนะฮะ ครับผมแต่ก่อนนี้เอามาใช้สูตรหนึ่งนี่เราฉีดตอนไหนฮะไอ้สูตรสอง
ฉีดตอน ช่วงกำลังเริ่มท้อง
เริ่มท้องเหรอฉีดตั้งแต่เริ่มท้อง
จ้ะ แล้วก็มาออก
ครับแล้วหลังที่เราฉีดครั้งแรก ใส่เยอะไหม
ห้าห้าทีซีจ้ะ
ห้าซีซีต่อน้ำเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรนะครับก็น้อยมากเลยเนาะ
อืม
แล้วฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
เอ๊ะมันก็ได้ผลนะมองเลยแล้วอ่ะ
ครั้งแรกที่ฉีดมานะเข้าตั้งท้องแล้วมันเป็นไงมันเขียวมันอะไร
มันเขียว
อ่า
เขียว
นะแล้วมันสมบูรณ์ดีไหม
สมบูรณ์
นะครับ แล้วแล้วหลังจากนั้นฉีดตอนไหนอีกอ่ะ
โอ้ ฉีดตรงตากเกสรเสร็จ
อ๋อ
ใส่น้ำนมอ่ะ
ครับ
ออกดี
ออกดีเสมอเลย
เสมอ
แล้วหลังจากฉีดที่เป็นน้ำนมแล้วรวงข้าวเป็นยังไงบ้าง
รวงข้าวมันก็ งงดีอ่ะมองเห็นอ่ะหลังไม่แข็งอ่ะ
งง พอคืออย่างที่พี่เราเคยทำเมื่อก่อนที่พี่บอกว่าหลังแข็ง
อืม หลังแข็งมันไม่งง
มันไม่ก้มอย่างนี้
จ้ะมันไม่ก้มอย่าง
นะฮะนี่โหขนาดยังไม่สุกดีนะ
มันไม่ก้มอย่างนี้
นี่มันก้มจนแบบคือเมล็ดมันสมบูรณ์
จ้ะ
นะฮะก้มเลยใช่ไหม
ลูกชาย
คนทำเนี่ยครับ
คนทำ
ลูกชายคนทำเนี่ยครับ
คนทำเอาคนทำมั่ง
คือคือฉีดเป็นเป็นคนฉีดเลยครับเนี่ย เป็นคนฉีดเลยครับ เอา
อ๋อนี่คนทำใช่ไหม
นี่แหละครับ
คนคนทำ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไพฑูรย์บรรทวายครับ
คุณบรรทูล
ครับไพฑูรย์
ปันทวาย
ครับผม
ไพฑูรย์ปันทวาย
ครับ
นะครับนี่เป็นคนใช้ใช่ไหม
ครับ เป็นคนใช้ครับ
แล้วอ่านี่คนฉีดเลยนะ
ครับผม
อ่าแล้วหลังคือเราฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะ
รู้สึกดีมากครับ ดีมากเพราะว่าเอ่อเห็นผลที่ฉีดตอนตั้งท้องครับ
ตั้งท้องอ่าเป็นไงลองเล่าให้ฟังสิ
ครับ คือว่าไอ้การดึงรากอะไรดีครับแต่ก่อนข้าวจะเตี้ยฉีดมาข้าวสมบูรณ์มากครับ
โอ้เมื่อก่อนคือข้าวเนี่ยมันเตี้ยๆเหลืองๆอยู่
ครับครับครับแล้วมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์ฉีดแล้วก็สมบูรณ์เลยครับ
สมบูรณ์เลยข้าวยืดสูงเลย
ครับยืดสูงสมบูรณ์ครับ
แล้วรวงใหญ่ไหมฮะเนี่ย
รวงใหญ่ครับ ผิด
รวง
ผิดตั้งแต่เที่ยวแรกที่ไม่ไม่เคยใช้นุชฟอร์ไลฟ์ครับ
อืม
มาใช้นุชฟอร์ไลฟ์ดีมากครับ
อ๋อรวงรวง
ครับรวงโตรวงดีครับ
สมบูรณ์เลย ครับแล้วแล้วแล้วเราใช้ฉีดสองครั้งเนาะ
ฉีดแค่สองครั้งครับผมฉีดสองครั้งตั้งแต่ตั้งท้องแล้วก็มาฉีดอีกที่ว่า
อืม
หมดเกสรมาฉีดอีกเที่ยวนึงครับ
ครับแล้วแล้วแล้วใช้ร่วมกับอะไรด้วยป่ะ
ใช้กับยาฆ่าแมลงแค่นั้นเองครับ
ทำไมตัวเคล่าด้วยเนี่ย
เอ่อกีล่าอีกอย่างหนึ่งครับ
เคล่าใช้ตอนไหนฮะ
ตอนที่ว่าเออข้าวเออหมดเกสรที่มาร่วมเออ
วาเกสร
วายเกสรครับ
อ๋อมาฉีด
มาใช้คือว่าเออลาน้ำค้างเป็นลาน้ำค้างครับ
อ๋อแล้วฉีดแล้วมันเป็นไงหยุดไหม
หยุดครับหยุด
หยุดเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อแล้วที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยมันเป็นข้าวอะไรฮะเนี่ย
ข้าวดีดครับ
ข้าวดีดนะฮะ
ครับผม
นี่ปกติที่ใช้ข้าวดีดนี่มันปกติมัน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 จะ
จะร่วงครับ
ร่วงหมดแล้วใช่ไหม
ครับผม
แต่นี่มาใช้ตัวเคียร่าบวก
เอเชล่าขั้วเหนียว
โอ้
ครับผมเนี่ย
เนี่ยใช้เคียร่าด้วย
ครับผม
แล้วผมที่เห็นเป็นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เอาแล้วมันไม่ร่วงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ร่วงครับเนี่ยไม่ร่วงเลยครับ
โอ้โหนี่คือดีดนะ
ครับผม ที่ใช้มาใช้เชล่ากับเอนุชไฟสุดสองมาครับ
นี่
ที่ฉีดอยู่ครับ
อ๋อคือครั้งแรกใช้สูตรสองมาก่อน
ครับ
อ่าแล้วเอาคือมาฉีดร่วมกันใช่ไหมตอนหลัง
มามาฉีดเอชุดชุดชุดสองนี้ใช้เอนุชไฟสุดสองกับเชล่าครับ
ใช้เคล่าบวกไปด้วย
บวกไปด้วยครับ
โอ้โหแล้วที่เราเคยทำนามาเนี่ยปกติแล้วอีดีดมันเคยร่วงไหม
จะร่วงง่ายครับ จะร่วงง่าย
จะร่วงง่าย
ครับ
แต่ใช้เคียร่าบวกสูตรสองแล้ว
ไม่ร่วงครับ
เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะไม่ร่วงนะเนี่ยโหลองเขย่าดูนะครับ
ครับ ไม่ร่วงครับเป็นที่ที่เห็นครับ ครับ
ร่วงสักเม็ดนึงไหมครับเนี่ย
ครับ ครับ เป็นที่ที่เห็นครับ
แล้วในนานี่เต็มหมดเลยเนาะอีดีด
ครับ
โอ้อย่างนี้เป็นยังไงดีเห็นข้าวแล้วดีอย่างนี้แล้วภูมิใจไหม
ภูมิใจมากครับ ที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ครับ
อ่าแล้วข้าวดีดเนี่ยมันมันไม่ร่วงจริงไหมยืนยันได้ไหม
ยืนยันครับ ไม่ร่วงครับ ไม่ไม่ร่วงครับ
โอ้
แต่ก่อนไม่เคยใช้เอเชล่าร่วงครับ
ร่วงนะวันนี้ยืนยันเลย
ครับผม ยืนยัน
อย่างนี้มันเราก็ลดเรื่องภาระเรื่องข้าวดีดสิ
ครับ
เมื่อใช้กับเคียร่าแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่ะฝากบอกเกษตรกรหน่อย
เนี่ยไม่เข้าใจ
ก็บอกขอให้
ครับ เอาเชือกออกไป
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
ชาวนาทุกทุกท่านนุชฟอร์ไลฟ์ดีที่สุดที่ผมเคยใช้นะครับ
ประทับใจเลย
ประทับใจมากครับที่นุชฟอร์ไลฟ์ผมมาเอามาขีดแค่สองเที่ยวเห็นผล ได้ผลได้ผลผลิตดีมากครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะยืนยันเลยนะ
ยืนยันเลยครับ
แล้วข่าวบอกต่อพี่น้องแถวนี้ไปเยอะเลย
ครับ ครับผม
เขามาดูกันแล้วเขามั่นใจใช่ไหม
ครับเขามาดูแล้วก็มั่นใจครับ ที่ใช้ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์
อืม
เขามั่นใจครับ
มั่นใจนะฮะ
ครับผม
อ่าครับพี่น้องเกษตรกรครับทั่วประเทศนะครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะนี่คือข้าวดีดนะครับเกษตรกรยืนยันนะครับแล้วในนาข้าวเดี๋ยวดูท่านดูฮะเป็นเต็มไปหมดเลยนะครับและข้าวก็สวยมากนะครับนี่คือเป็นผลิตภัณท์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์นะฮะที่ได้เอามาใช้นะครับ ก็พี่น้องทั่วประเทศนะฮะก็ลองตัดสินใจดูนะเห็นสินค้าอย่างนี้ นี่เป็นคำพูดเป็นพี่น้องเกษตรกรนี่ยืนยันนะครับ โดยตรงเลยนะครับ ยืนยันว่าดีไหม
นี่
ดีมากครับนุชฟลายครับ
ดีมากค่ะ
นุชฟอร์ไลฟ์เยี่ยม
เยี่ยม
ครับผม